จริงๆต้องบอกว่าทรัมป์มา อเมริกาดีแน่นอน
ค่ะ
ดียังไงครับ เพราะอเมริกาทรัมป์เนี่ยทำทุกอย่าง ให้ เศรษฐกิจ ความรุ่งเรือง ความแข็งแกร่งของอเมริกาดี แต่แน่นอนนะครับพอการเขาทำอะไรบ้างครับ เศรษฐกิจ ลดภาษีนะครับทำ healthcare เอาใจคนจนนะครับ แล้วก็ช่วย corporate อย่างเช่นว่าลด carbon tax ลงนะครับ ส่งเสริมการผลิตน้ำมัน ลดเงินเฟ้อ ลดค่ารายราคาบ้านรายอันนี้พวกนี้เหล่านี้ ชัดเจนมาก และสิ่งอีกอย่างหนึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามัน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 ไม่มีมีผลไม่มากคืออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
นโยบาย ผู้อพยพ เพราะวันนี้เนี่ยมันเข้ามาแล้วเป็นภาระกับประเทศอเมริกา และเป็นสังปัญหาเยอะมาก นะแล้วเขาจะตัดออกไป จะไล่เอ่อเขาเรียกว่า deportation ก็คือว่าส่งกลับประเทศ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอเมริกาก็จะเศรษฐกิจก็จะดีจริง ๆ แล้วว่ามันจะต่อเนื่องจากไหนรู้ไหมครับ ต่อเนื่องจากกฎหมายที่เขาส่งเสริม อย่างเช่น เราเรียกว่า Chip Act ใช่ไหมฮะได้ยินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ให้เงินฟรีๆเลย ห้าหกสิบ billion ดอลลาร์ กลับประเทศบริษัทที่มาตั้ง ล่าสุดที่มีข่าวว่า ที เอส เอ็ม ซี ที่ตั้งในอาริโซนาผลิตแล้วได้ยิวดีกว่า ที เอส เอ็ม ซี ที่ไต้หวันถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะนะโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการ structural change ก็คือการเปลี่ยนเชิงโครงสร้างของประเทศอเมริกา นะคราวนี้พอ เปลี่ยนโลกยังไง เดิมเนี่ยอเมริกาเนี่ย เป็นประเทศที่เจริญมาตั้งแต่หลังสงครามโลกที่สองแล้วก็ จากการผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าทุกประเทศเนี่ยเวลาเจริญเนี่ยมันมี phase ของมันเลย phase เจริญแรกคือ
ค่ะ
ผลิตสินค้า industrial เหมือนอังกฤษตอนนั้นเป็นนะฮะสมัยพันแปดร้อยกว่าก็ผลิตทอผ้าอันนั้นคือปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำไปทำมาเสร็จก็จะกลายเป็นสังคม บริการ คืออะไรครับก็คือส่งออกเอาไอ้ไอ้พวกผลิตโรงงานโรงเงินเนี่ยไปอยู่กับชาวบ้านหมด
ค่ะ
อเมริกาก็เป็นอย่างนั้นแต่เป็นมานานแล้วนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นที่ ญี่ปุ่น เห็นไหมแล้วก็ญี่ปุ่นก็มาไทยเห็นไหมเสร็จแล้วก็ไปเป็นที่ไต้หวัน
ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นที่เกาหลีใต้
ค่ะ
เป็นไหมเป็นแบบนี้หมดเลย นะครับทีนี้แต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดคือ มันจะกลับข้างอะไรเท่านี้ คือสมัยก่อนสมัยก่อนพอเขาเจริญปุ๊บเป็นเอ่อ service base แล้วกัน
ค่ะ
น้องลองคิดง่ายๆนะ วันนี้ Magnificent Seven ของอเมริกา มีบริษัทไหนไหมที่เป็น production base ไม่มี zero
ค่ะ
ไม่มี เพราะอะไรครับ เพราะเขาเอาไปให้ชาวบ้านผลิตไง อย่างเช่น
ค่ะ
NVIDIA ออกแบบชิป เสร็จยังไงครับ อ่ะที
ก็ส่งให้
เอส เอ็ม ซี อยู่ผลิตนะ
ค่ะ
แต่วันนี้อเมริกาทำไงครับ อยู่ไต้หวันเสี่ยง อ่ะ ที เอส เอ็ม ซี มาตั้งที่นี่
มานี่ ค่ะ
ด้วยกฎหมายชิป อ่ะเห็นไหม แล้วทำมา โอ้โห ผมว่ามันจะยิ่งต่อยอด ขึ้นไปอีก
ค่ะ
วันนี้กลับมาอย่างนี้ดีกว่าอเมริกาตอนนี้แน่นอนข้อได้เปรียบมากที่สุดเลยพลังงาน
ค่ะ
อันที่สอง ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจเลย และเป็นหัวใจที่ทำลาย ความแข็งแรงของเยอรมันทุกวันนี้อยู่ แต่ข้างคือทำความแข็งแกร่งให้อเมริกากลับมาใหม่
ค่ะ
อันที่สองคือเขาทำอะไรครับ เขายังเป็นเจ้าของนวัตกรรม ของเทคโนโลยีอยู่ ถูกไหมฮะ เราต้องยอมรับนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นว่า สอง นาโนเมตรอย่างเงี้ย จีนยังทำได้เจ็ดเองตอนนี้ยังมาไม่ถึงเลยเพราะอะไร
ค่ะ
ไม่มีเครื่องมือ อ่ะ เนี้ยเขาก็บล็อก สามคืออะไรครับ เขายังเป็นเจ้าของ Capital Market นี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณไม่มีพวกเนี้ย อันนี้ใครอ่ะ น้องนายกเออเนี่ยน้องเอสมีธุรกิจอยากจะตั้ง เอาตังค์ที่ไหนอ่ะ กู้แบงก์แบงก์มันจะให้ไหมอ่ะน้อง
<chuckles>
แบงก์กงเต็กมาสิ มันไม่ให้หรอก ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
เพราะแบงก์เขาก็มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ ให้ร่มเมื่อฝนไม่ตก เอาร่มคืนเมื่อฝนตก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้สิ
ค่ะ
นะ มันก็วนไปวนมาเงี้ย ทีนี้ อเมริกาจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ แล้วมันหล่อเลี้ยงประเทศเขาอยู่ แล้วพอทรัมป์กลับมา ถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีนะครับ สิ่งที่เขาจะทำคือ เขาก็จะทำให้สิ่งที่มันแข็งแรง มันยิ่งแข็งแรงขึ้นไปอีกมา
ค่ะ
เช่นพลังงาน อันนี้ชัดเจน แล้วตอนนี้ที่มันอเมริกามันอ่อนแอมีอะไรบ้าง โซเชียล
ค่ะ
คือไอ้พวกที่คนอพยพเข้ามาใช่ไหมครับ อ่ะ เนี่ยเขาก็จะลดตัด
ลดตรงนี้ลง ค่ะ
healthcare ที่แพงสุดๆเลย ใช่ไหม
ช่วยปรับตรงนี้
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้คำว่า make America great again
อืม
อ่า จริงๆก็ต้องใช้คำว่า make America affordable again แล้วก็ make America
Rich
greater again อ่า คือครั้งที่แล้วมัน great ไงตอนนี้มันต้อง greater นะ
ค่ะ
จริงๆพอดีมันไม่มีสมัยที่สามเนอะ
ยิ่งกว่าเดิม
ถ้าไม่มีสมัยที่สามมันต้องเป็น greatest
Greatest
แต่เผอิญไม่มีครับ พอดีกฎหมายให้ได้สองรอบพอ จบมา ไม่งั้นต้องแบบสีจิ้นผิงไปแก้กฎหมายเลย
<chuckles>
ก็ไม่ได้ทีนี้
ค่ะ
นี่แหละคือสิ่งที่ทรัมป์คิด แล้วผมไปลองไปคุยกับประชาชนอเมริกันนะเขาก็คิดอย่างนี้จริง ๆ นะ แล้วเขาก็มองแล้วว่า
ค่ะ
อเมริกาตอนนี้คุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์ทำนู่นทำนี่ แต่คุณมีตังค์ไปเลี้ยงอีมีไอ้คนอพยพเข้ามา ไม่รู้กี่ล้านคน
ค่ะ
คุณมีตังค์ไปให้ยูเครน ไม่ make sense เพราะฉะนั้น มันมันเป็นเรื่องปกติ เชื่อผม อุดมการณ์สู้อุดมกินไม่ได้
อือ
เชื่อผมไหม ถ้าประเทศไหนนะอุดมกิน
ถ้ามองในภาพความ
อุดมด้วย แบบทุกอย่างดีนะ ชีวิตดีไปหมดนะ อุดมการณ์ก็อาจจะกลับมาใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณยังไม่มีนะ
ต้องมี ก่อนถึงจะมีอุดม
คุณอย่าไปหวังอุดมการณ์ ไม่มีทาง เพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะผมยังไม่มีจะกินเลย แล้วผมจะไปอุดมการณ์มันกินได้ไหมอ่ะมันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย อเมริกาอเมพูดภาษาง่ายๆ คือ อุดมการณ์ของทรัมป์คืออุดมกิน พูดอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ ก็ต้องทำ
ถูก
ทำอุดมการณ์ให้มีพอกิน มีกิน อา เป็นการซัปพอร์ต
Thumb up ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นจริงๆผมคัดไปหลายอันนะ ถ้าเอามาสรุปนะ ด้านพลังงาน
ค่ะ
จะดีขึ้น น้ำมันจะดีขึ้น ก๊าซจะดีขึ้นถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้น sector นี้จะดี renewable อาจจะไม่ค่อยดี แต่มันจะไปดีที่จีนไปที่ประเทศอื่น
ค่ะ
แต่ที่อเมริกาจะไม่ค่อยดี อาจจะต้องบอก healthcare ก็น่าจะดี ถ้าอเมริกาเนี่ยส่งเสริม ไม่ใช่ทรัมป์ของผู้บิดนะฮะ commerce แล้วกันอาจจะ commerce แล้วกัน
ค่ะ
commerce ของของอเมริกาดีไหมดีเพราะเขาลดภาษีเขาไอ้นู่นไอ้นี่ก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับอะไร มันก็เหมือนกับการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบแบบหนึ่งใช่ไหม
เหมือนเป็นการเอาเงินเข้าอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน
อันนี้ก็จะดี คราวนี้กลับมาว่าแล้ว Magnificent Seven จะดีไหม มันต้องดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าขนาดไม่ทรัมป์ยังไม่มาเนี่ยยังดีเลย
ยังดีขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดทรัมป์มาเนี่ยน้องว่าเขาจะส่งเสริมอ่ะเขาไม่เคยพูดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ
เขาก็ ค่ะ
ว่า พวกนี้รวยเกินไป ต้องอะไร common อะไรนะ prosperity ไม่มีเขาไม่เคยมีคำคิดนี้สังเกตไหมเพราะถ้าเขาพูดแบบนั้นเขาก็พูดถึงตัวเขาเองอ่ะ
ค่ะ
ไม่จริงหรอ
ค่ะ
ตอนโดนัลด์ทรัมป์เขาก็เป็นคนหนึ่งที่รวยโคตรโคตรไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาพูดแบบนั้นคือเขาก็ว่าตัวเขาเองอ่ะเรื่องอะไรเขาจะไปพูดอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย Magnificent Seven เนี่ย มันจะยิ่งไปเนี่ย มันจะเป็น Super Magnificent ก็ได้มันก็จะไปรู้ว่า
ค่ะ
ภาษาพี่เรียกอย่างนี้ โลกของการลงทุนน้องน้องนางเคยได้ยิน Finding the Gorilla ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เลย แต่สมัยก่อนเนี่ย เราจะรู้สึกว่ากอริลลามันมีตัวเดียว
อืม อันนี้อาจจะเป็นกอริลลา
เช่นทีเอส เอ็มซีมันก็คือกอริลลาของ
เจ็ดตัว
Foundry
ค่ะ
ใช่ไหมสมัยก่อน Intel สมัยก่อน
ค่ะ
คือกอริลลาของชิป
ชิป
นะ Qualcomm คือกอริลลาของชิปที่เป็น mobile
ค่ะ
mobile อ่าอย่างเงี้ยยกยกตัวอย่างนะ มันจะมีตัวเดียวแล้วกินเยอะมากเลย
กินเรียบ
แต่ตอนเนี้ยเฮ้ยมันเหมือนไม่ใช่ มันเป็นกอริลลาที่มันมาพร้อมกันเลย ที่ถามว่า
เราอาจจะมีกอริลลาเป็นฝูง
NVIDIA เป็นกอริลลาใช่ไหมถามนี้ก่อน
ค่ะ
ใช่ เป็นกอริลลาของอะไร ของชิป
ค่ะ
ดีไซเนอร์ใช่ไหม ที เอส เอ็ม ซี เป็นกอริลลาของชิป Product Producer ไม่ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ Apple เป็นกอริลลาสมาร์ทโฟน
ค่ะ
สมาร์ทโฟนนี่ไม่ใช่แค่เครื่องนะ เพราะตอนนี้เนี่ยรายได้ service ของ Apple นี่มหาศาล
อืมค่ะ
คิดง่ายๆว่าน้องซื้อ Apple มาน้องจะทำอะไรบ้าง ซื้อเพลงอะไรของมันเยอะแยะไปหมดใช่ไหมต้องจ่ายตังค่าอะไร cloud อีกค่า
ซื้อเซอร์วิส Apple Care
cloud อ่ะเราต้องเรานะเอาเอาไปอัปโหลดอ่ะต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ
เก็บ ค่ะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยกำไรมหาศาลเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปดูสิต้นทุนเขาเอ้ยไม่ใช่ไอ้กำไรส่วนนี้เยอะ Amazon เป็นเจ้าของอะไรก็ยังเป็นเจ้าของ Marketplace ใช้คำนี้กัน Marketplace
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับอย่างอื่นเข้าไปใช่ไหมอย่างเช่น Data Center ก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส แล้วก็มา เอ ไอ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมถามว่าไอ้ Magnificent Seven จริง ๆ แล้วอ่ะมันคือกอริลลาแต่ละตัวว่า
แต่ละตัว
ที่แต่มันมาพร้อมกัน เพราะมันลิงก์กันอยู่ไงเหมือนมันเป็นมันจับเหมือนกับภาษาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ มันเป็นกอริลลาจับมือกัน
อ่าเออมันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปด้วยกันไงถามว่า NVIDIA ขึ้น ที เอส เอ็ม ซี จะไม่ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่
ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าผมดีไซน์แล้วใครผลิตให้ผมอ่ะ
ค่ะ
อ้าวแล้วผลิตเสร็จใครไม่มีคนใช้ไปได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะเห็นปะแล้วมีอีก Netflix
ค่ะ
ไอ้นี่ก็เป็นกอริลลาอ่ากอริลลาของสตรีมมิ่งอ่าเห็นไหมคือคือจริง
ทำสตรีมมิง ค่ะ
ๆ คนอ่ะถ้ามองอย่างเงี้ยคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยทำไมโลกเราตอนนี้มันกอริลลามันเยอะจังเลย ไม่มีชิมแปนซี ไม่มีอุรังอุตังบ้างเหรอไม่รู้ อันนี้มันคือศัพท์มันอาจจะมีก็ได้นะครับเอ่อลิงแสมก็อาจจะมีก็ได้เมืองไทยอาจจะมีลิงแสมแต่ผมก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ <laughs>
แต่แต่ตอนนี้โลกมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันเกิดของสมัยก่อนมันไม่มีนะ
ค่ะ
มันไม่มีเกิดอย่างนี้นะ มันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโลกเนี้ยมันจะไม่มีวันเหมือนรอบอดีต repeat อะไร history repeat itself เนี่ยเฮ้ยถามง่ายๆเลยนะ มันมีสักกี่ครั้งที่เดี๋ยวนี้ history มัน repeat itself จริงๆอะ
อืม
น้อยมาก
ค่ะ
ดูจากอะไรอย่างเช่น inverted yield curve มันไม่ repeat itself เห็นไหม ไม่ใช่ เมื่อก่อนบอกดอลลาร์อ่อน
ไม่ใช่
ทองจะขึ้น
ทองขึ้นค่ะ
เดี๋ยวนี้ทองทอง
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป
ไม่สนใจอะไรฉันก็ขึ้นอย่างเดียว อ่อนก็ขึ้นแข็งก็ขึ้น
พุ่งปรี๊ดเลยค่ะ
ดอกเบี้ยขึ้นฉันก็ขึ้น ดอกเบี้ยลงฉันก็ขึ้น สงครามไม่มีฉันก็ขึ้น
ค่ะ
สงครามมีฉันก็ขึ้น สรุปแล้วมันซื้อมันขึ้นจากอะไรยังงงอยู่เหมือนกันนะขึ้นหมดอ่ะคือคือพี่กำลังจะบอกว่ามันมันไม่ใช่หรอกมันมีเหตุมีผลของมันนะแต่
ค่ะ
แต่ว่าพี่จะบอกว่าโลกมันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้การลงทุนเนี่ย คุณจะไปคิดเหมือนเดิมไม่ได้เอ๊ะถามว่า NVIDIA ดี แล้วตัวอื่นมันจะไม่ดีไม่ได้ เพราะมันต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
น้องว่า NVIDIA กับ ที เอส เอ็ม ซี กับ Amazon หรือ Mo ไอ้ Microsoft เรียงไปเลยนะ แล้วอะไรตัวหนึ่ง Google Alphabet สมมุติอ่า Meta นะน้องว่าพวกเนี้ย
ลิงก์กันหมดอยู่แล้ว
ด้วยกัน ได้เพียงแต่ว่าแต่ละตัวอาจจะโตไม่เท่ากันถูกไหม
ค่ะ
มันจะมันแข่งกันเองป่ะไม่เชิงถามว่า NVIDIA เนี่ยแข่งกับ Meta ป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะแข่งกับ Google Alphabet ป่ะก็ไม่ใช่
ก็ไม่ค่ะ
เห็นไหมแต่แข่งกับ Intel ไหมเอออันนี้อาจจะใช่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เป็นไปได้
เห็นไหมครับ Intel ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วน้อง
มากกว่า ค่ะ
Intel มัน go to hell ไปแล้วตอนนี้มันไปนู่นแล้วหุ้นมันลงไปถึงไหนแล้วน้องไม่ไปคุยมันแพ้สงครามนี้ไปแล้ว
ค่ะ
นี่คือ Gorilla in the Mist แต่ไม่ใช่ Miss M I S T นะ M I S S คือพลาดตกเก้าอี้พูดง่ายๆเกม เอ ไอ อะไร Music Share เนี่ย
ค่ะ เก้าอี้ดนตรี
Intel ออกจากวงไปแล้ว กลับมายากพี่พูดจริงแล้ว NVIDIA เนี่ยเขาเขาไปเร็วที่ที่พี่พูดทั้งหมดเนี่ยจะให้เห็นภาพว่ามันจะเกี่ยวข้องกับนโยบายทรัมป์ที่จะทำให้สิ่งคนพวกนี้ยิ่งยิ่งใหญ่เพราะอะไรครับเพราะนี่คือสิ่งเพียงไม่กี่อย่างที่อเมริกายังยิ่งใหญ่พี่พูดถูกไหมถามว่าวันนี้อเมริกายิ่งใหญ่อะไรบ้างครับเทคโนโลยีนวัตกรรมถูกไหมเซมิคอนดักเตอร์อะไรกันอาวุธมันก็ไม่เหลืออยู่ไม่กี่อย่างแล้วว่าน้องขนาดเครื่องบินนี่โบอุ้งโบอิ้งนี่ทุกวันนี้ยังเหนื่อยเลยนะยังเจอเจอจีนมาชิงแชมป์แล้วนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อวกาศเลือกคุยแล้วมีหลายท่านไม่รู้นะนาซาทุกวันนี้เนี่ยหายซ่าไปแล้วนะมันมันมันแฟซ่ายังซ่ากว่าเลยนะทุกวันนี้เพราะว่านาซาตอนนี้นี่
ค่ะ
die ไม่ใช่ die another day นะคือ die every day เลยเพราะอะไรครับเพราะ SpaceX
ค่ะ
มันแทน NASA ไปแล้ว เรียบร้อย
มีอะไรที่หวือหวา
NASA ก็ไปจับ ตลกไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้ NASA ไปน้องน้องเคยได้ยินไหมอะไรมาจาก
ค่ะ
NASA หมดไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้หมดจบไปแล้ว
ค่ะ
น้องมีแต่ไปดูครับอ๋อฐานยิงจรวดโบราณสมัยก่อน ไปไปไปทัวร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมจะบอกคือ ถ้าถ้าทำเขาเข้าใจเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉันฉันต้องส่งเสริมอะไรที่ฉันมีอยู่
ค่ะ
Magnificent Seven
พัฒนามันให้ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ
พลังงานอ่าอย่างเงี้ย service
ค่ะ
ทุกอย่างต้องทำว่าไอ้ไอ้กลุ่มพวกนี้จะดี อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะดีเลยครับแบงก์
อืม ค่ะ
เพราะอะไรครับ ดอกเบี้ยขาลง แล้วก็ consumption จะจะดีขึ้นถูกไหม
ค่ะ
นี่พี่พูดถูกไหม corporate ก็จะดีขึ้นถูกไหม
ทุกอย่างดูเอื้อไปหมดเลย
อ่า แล้วแบงก์เนี่ยมันคือหัวใจของ capital market
ค่ะ
อเมริกาถูกไหมดังนั้นเนี่ย คุณว่าทรัมป์จะไม่ช่วย ไม่ทำให้มันดี
เป็นไปไม่ได้
ผมว่าอ่าตอนนี้ตัวเลขล่าสุดนะ Market Cap ของแบงก์เนี่ยขึ้นมาเกินสองล้านล้านแล้วนะ แต่สองล้านล้านก็ยังน้อยเนาะถ้าเทียบกับไอ้
ค่ะ
NVIDIA ตัวเดียวยังสามล้านล้านกว่าเลย ตัวเดียวเองนะเออแต่มันเทียบกันไม่ได้หรอกเออแต่ประเด็นคือที่พี่กำลังจะบอกคือว่า อเมริกาเนี่ย คือดอคือช่วงก่อนหน้านี้ถ้าถ้าแฮร์ริสมานะพี่มองว่าอเมริกาจะเหนื่อยเพราะว่าการไม่ไม่ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ในอนาคตอเมริกาจะลำบากมากเลย มันจะเป็น
อืม
too little too late ไปแล้วอะ
ค่ะ
แต่พอพอทรัมป์มาเนี่ย มัน
เขาเริ่มเลย
อ่า เออมันมันมันคือมันจะตรงข้ามกันเลย
เหมือนเข้ามา เหมือนเข้ามาในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลาไหมคะพี่หมู
ง่ายๆอะ
ถ้าเรามองภาพอย่างงี้
ใช่ คือจริงๆต้องบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกาที่ขึ้นรอบหลังๆเนี่ย มันขึ้นเพราะรัฐบาลไม่เกี่ยวเลยนะ
ค่ะ
มันขึ้นเพราะอะไรครับ พี่ชอบชื่อมันมากเลยนะ Open เอ ไอ โอ้โหชื่อมันก็บอกแล้วนะ Open เอ ไอ
เปิดรับสุด ๆ
มันเป็นตัวที่เปิดโลก เอ ไอ ทำให้ทุกคนที่โอ้โหลุงตุ้งแช่ตามนี้เลย
ค่ะ
ถูกไหมปีปีที่แล้วเนาะใช่ไหมสองสามตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้ มันเปิดตัวปุ๊บโอ้หลังจากนั้นมา เอ ไอ นี่มัน โอ้ไปนู่นเลย
เรียกว่าเป็นที่ฮือฮาไปทั่วอะค่ะ
ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าท่านไบเดนตอนนั้นยังงงๆอยู่เลย ใช่ไหม งงอยู่เลย คือแต่ถ้าสมมุติว่า เอ ไอ เนี่ย
ค่ะ
มันได้รับการส่งเสริมมาก ๆ จากรัฐบาลอีกล่ะ
มันก็จะยิ่งพัฒนาขึ้นไปอีก
แล้วน้องว่าเขาทำไหมแน่นอนเพราะอะไรครับมันนั่นคือสิ่งที่เขาต้องอะไร ต้องมั่นใจว่าให้นำห่างจำได้มันมีอยู่อยู่อยู่อันหนึ่งที่มันเกิดสงครามเซมิคอนดักไอ้ tech war ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าไอ้เรื่องนี้แหละ ที่เขาพูดว่าไม่ได้ละนโยบายของอเมริกาต่อจีนต้องเปลี่ยนละสมัยก่อนเราจะมองแค่ว่า
ค่ะ
เออ เราต้องนำอเมริกา อเมริกาต้องนำจีนประมาณหนึ่งแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วบอกต้องนำจีนให้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้
as much as we can
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันแปลว่าอะไร รัฐบาลไหนมาก็ต้องทำอย่างเงี้ย แล้ว
คือมันเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะผลักดันไปได้มากที่สุด ถ้าเรามั่นคงในเรื่องของการที่จะนำจีนให้ได้มากที่สุด หรือว่าเป็นผู้นำให้ได้มากที่สุด นี่คือจังหวะที่เหมาะสมแล้ว ไม่มี ไม่มีตรงไหนเลยที่จะไม่ผลักดันในเรื่องนี้ถูกไหมคะ?